สวัสดีครับ PrePlay นะผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวครับผมในการใช้งานเจ้าตัว Samsung Galaxy Z Flip 5 กับตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 ผมพี่จะขอเปรียบเทียบว่าโทรศัพท์รุ่นไหนเหมาะกับใครบ้างในการใช้งานครับ อย่างแรกคือเรื่องครับผมในการพกพาส่วนตัวพีชอบรุ่นนี้ครับ มันพกพาง่ายมากครับ เวลากดเวลาทัชเวลาตอบแชทครับ หน้าจอด้านนอกครับ รู้สึกว่าเวลาใส่กางเกงครับ มันก็พกพาง่ายอ่ะชอบมากตัวนี้เป็นตัวที่พีผมออกนอกสถานที่ในการถ่ายรูปถือว่าสวยมากครับเลนส์12 ล้าน คุณภาพก็พิกเซลคือดีมาก หน้าจอครับกลางมากก็สามารถใช้งานได้ บอกเลยว่าคุณภาพในการพกพา พี่ชอบตัวนี้มาก ฟินมากครับในการพกพาบอกเลยว่ามันเป็นมือถือที่ พกพาง่ายอ่ะเอาตรงนะน้ำหนักมันเบามากครับผมในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าพี่ชอบมากในเรื่องพกพา พี่ให้ตัว Samsung Galaxy Z Flip 5 ผมชนะในเรื่องการพกพา แต่ผมถ้าเราเลือกในการดู Netflix ดูหนังดูคอนเทนต์ต่างๆ แล้วก็พกพาด้วย บอกเลยว่าตัว Samsung Galaxy Z Fold 5 ชนะขาดครับ คือดูหนังฟังเพลงจอใหญ่ แถมมันพกพาได้ด้วยในชีวิตจริง เราสามารถพกพาได้บอกเลยว่ามันคือการใช้งานที่ลงตัวมากกับราคาประมาณเรท 60,000 บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้งานได้โคตรเยอะเลยครับ ผมว่ามัน enjoy กับคนใช้อ่ะ มันเป็นจอพับที่สามารถใช้งานเปรียบเสมือนแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องได้ บอกเลยว่าในการกดในการ touch ในการแบ่งหน้าจอต่างบอกเลยว่าตัวนี้คือชนะตัว Z Flip 5 แน่นอนครับในการใช้งานที่พีใช้งานมาในการพกพาถ้าดูหนังฟังเพลงนอกสถานที่แล้วก็ใช้งานในการทำงานจริงจัง ตัวนี้บอกเลยว่าในการตอบแชทตอบไลน์ในการใช้ Microsoft 365 ตัวนี้ครับผมหน้าจอมันใหญ่ UI มันชัดเจนมาก บอกเลยว่ามันโอเคมากสำหรับใครเน้นจอใหญ่ๆครับ แล้วก็พกพาง่ายทำงานหนักๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ Canva ครับ พี่ใช้ Canva ทำตัวนี้บอกเลยว่ามันตอบสนองดีมากตัด ต่อผ่าน Luma Fusion โคตรฟินครับ จอใหญ่จะได้เปรียบกับจอเล็กครับผมในการใช้งาน แต่จอเล็กมันจะได้เปรียบในการพกพาในการดึงจับปุ๊บมาใช้งานได้เลยครับ มันจะได้เปรียบมาก ในเรื่องเสียงครับ ถ้าเปรียบเทียบเรื่องเสียงเนี่ยพี่จะเปิดเสียงให้ดูว่าเสียงเป็นไงบ้าง ส่วนตัวถ้าเรื่องเสียงพี่ให้ตัว Z Fold 5 แล้วกันครับ ในการใช้งานบอกเลยว่าเสียงของ Z Fold 5 เสียงมันมีคุณภาพที่แบบ มันมีคุณภาพที่ดีกว่าเพราะว่าลำโพงมันเป็นลำโพงแบบ อันนี้เป็นลำโพง 1 ตัว อันนี้ 2 ตัวเนาะแต่อันนี้มันเป็นด้านนอกครับ 1 ตัวกับ 2 ตัวที่ใหญ่กว่านะครับทำให้เสียงของเจ้าตัวนี้ครับ เสียงดีจริงครับ นี่มาดูครับผมเรื่องเสียง นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ
Step 3,
นี่
think real hard about what you wanna be. Step 4, Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Lost.
เห็นไหมครับว่าเสียงครับ เสียงของเจ้าตัว Z45 เสียงมันมีมิติมากครับในการใช้งานเดี๋ยวให้ดูตัว Z Flip 5 นะครับ
Be a good day. Wake up.
ก็เสียงดีนะครับ แต่อาจจะ ไม่สู้รุ่นพี่
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make.
ต่อไปนะครับ ดู
Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate it.
อีกครั้งครับ Z Flip
Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna
บอกเลยว่าเสียงนะครับ ถ้าพี่เลือกคือเจ้าตัว Z45 เสียงจะดีกว่าตัว Z Flip 5 แต่ Z Flip 5 เสียงมันก็ดีมากนะครับผมในการใช้งานของมันคือเสียงดีจริง ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นพี่ที่เป็น C4 คือ C4 ครับลำโพงมันอยู่ด้านนอก 2 ตัวเนาะทำให้เสียงครับเวลาขับคือมีคุณภาพมากในการใช้งานต้องบอกเลยว่าเสียงคือมันดีจริงครับ ต่อไปครับพี่จะขอเปรียบเทียบในการเปิดตัวหน้าจอนะครับผมว่าสีสันในการเปิดเป็นไงบ้างครับผมกับทั้ง 2 ตัวนี้เนาะครับจะขอเทสนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมรองรับเป็นตัว HDR นะครับสำหรับ Z45 นะครับก็เปิดได้สูงสุดเป็น 4K 60 เฟรม HDR สำหรับตัวรุ่นน้องครับผมก็คือ Z Flip นะครับเปิดได้เป็นตัว 4K HDR เหมือนกันนะครับนี่ปึ๊บนี่ครับให้ดูนี่ครับคือสีสันมันโคตรสวยครับทั้งคู่นี้สีสันแบบไม่ได้แตกต่างกันเลยครับผมกับจอตัวด้านในนะครับผมบอกเลยว่ามันสวยงามมากในการใช้งานนี่ครับคือสีมันสวยจริงครับคุณภาพสีบอกเลยว่าหายห่วงครับสุดยอดมากจอสวยทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันครับผมครับจอด้านในถือว่าคุณภาพสุดยอดมากเปิด HDR 4K 60 เฟรมได้ทั้งสองบอกเลยว่ามันสุดยอดจริงครับในการใช้งานหายห่วงครับในการเปิดดูหนังฟังเพลงบอกเลยว่ามันสบายมากกับจอครับสบายครับผมบอกเลยว่าสบายมากนี่ปึ๊บครับพี่จะขอเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับก็ปึ๊บเปิดของนิวจีนนะครับให้ดูเลยนี่ครับปึ๊บ นี่ครับ ให้ดูสีสันของภาพครับบอกเลยว่าสีสันคือมันสวยงามมากครับ นี่ คือมันแบบมันสวยจริงอะเอาจริงนะมันสวยงามมาก ซึ่งมันเป็นจอที่ดูแล้วมันสบายตามากครับในการใช้งาน2ตัวนี้บอกเลยว่าสบายมากในการใช้งานตัวนี้จอในการพับในการกดคือดีมากทัชดีมากอะบอกเลยว่าไม่อยากอวยอะทัชในการทัชของ Samsung ทำงานดีมากแล้วพี่จะขอพูดถึงเรื่อง body ครับผม body ของทั้งสองนี้ในการพับสนิทนะครับนี่ปึ๊บ สนิทครับตัวนี้สนิทดีนี่ครับ สนิทดีแล้ววัสดุก็แข็งแรงทนทานมากครับเหมือนกันครับ พับได้สนิทมากเลยเห็นไหม นี่ครับพับได้สนิทและพอร์ตก็อยู่ตำแหน่งที่เป็นพอร์ต Type C ที่คุณภาพดีมากวัสดุแข็งแรงทนทานมากครับฝาพับก็มีโลโก้ของ Samsung บอกเลยว่าฝาพับคือดีไซน์คือแบบมันสวยจริงครับการพับก็ถือว่าสนิทดีสบายครับใครต้องการการพับแข็งแรงทั้งคู่ครับการพับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปุ่ม power ก็เป็นปุ่มที่สแกนลายนิ้วเหมือนกันแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงก็เหมือนกันครับผมในการใช้งานถือว่าคุณภาพดีจริงต่อไปพี่จะขอรีวิวในเรื่องกล้องครับผมในการใช้งานกล้องว่ากล้องหลังแตกต่างกันไหมตัว50ล้านกับตัว12ล้านคุณภาพจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างเนาะปึ๊บ นี่ครับอันนี้จะขอถ่ายเลยนะครับ บอกเลยกดปึ๊บ คือมันสีสันทั้งคู่นี่แบบ แล้วแต่คนชอบครับสำหรับพีมองว่าสีสวยทั้งคู่ครับนี่ ปึ๊บสีสวยจริงครับทั้งคู่นี่ไม่ได้แตกต่างกันครับผมแต่ตัวนี้ครับผมมันจะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่านะครับผมกับการถ่ายที่50ล้านแต่ตัวนี้แค่12ล้านถือว่าคุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับเอาไปลงพวกเฟซพวก IG บอกเลยว่ามันก็เหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันมากมายคุณภาพก็ถือว่าสุดยอดมากในการใช้งานครับนี่อันนี้พี่ไปลองถ่ายมาครับบอกเลยว่าสีสันของภาพถือว่าสุดยอดมากที่พี่จะขอใช้จอนอกครับผมในการเปรียบเทียบกันมันจะได้แฟร์กันเนาะนี่ ครับไปถ่ายมาครับบอกเลยว่าในการใช้งานมาคุณภาพที่แบบไม่ใช่ต่างแบบเรื่องกล้องหน้าบอกเลยอันนี้กล้องหน้าไปถ่ายมานี่ครับคุณภาพคือมันสุดยอดมาก สีสันของภาพคือสวยจริงครับปึ๊บให้ดู เรื่องกล้องนี่บอกเลยว่าพีขอตัดสินใจว่ามันพอๆกันครับคุณภาพก็ถือว่าโอเคครับแต่ตัวนี้ครับผมถ่ายได้ 8K นะตัวนี้ถ่ายได้ 4K 60 เฟรมครับแต่ 8K ก็คุณภาพก็โอเคนะในการใช้งานก็ถือว่าพอใช้งานได้แล้วกันครับในการใช้งานตัวนี้ครับ ในเรื่องแบตถ้าแบตอึดนะพี่ให้ตัว Z Fold 5 แบตอึดกว่าตัว Z Flip 5 แค่นั้นครับแบตในการใช้งานถือว่าหลากหลายครับผมในการใช้งานถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานแบต1วันก็สบายๆบอกเลยว่าใช้งานมาทั้ง2ตัวนี้ก็ประทับใจจริงๆครับในการใช้งานนี่ นี่ครับแล้วก็การแบ่งหน้าจอครับทั้งคู่ก็สามารถแบ่งหน้าจอเป็น2หน้าจอได้นะผมแล้วก็ตัวนี้แต่ตัวนี้มันแบ่งได้เป็น3หน้าจอนะครับซึ่ง C4 แบ่งได้3หน้าจอได้นี่ครับ1 2 3นี่ครับแบ่งในที่แบ่งให้ดูนะครับนี่กดเข้ามาแบ่งเป็น YouTube แล้วก็จับนิ้วแบบนี้ครับผมในการลากไปดู YouTube ปึ๊บหรือจะเข้าตัวรูปไปดูรูปแบบนี้เราดูแล้วเนาะเบราว์เซอร์ปึ๊บนี่ครับมันก็สามารถใช้งานได้ตัวอย่างเช่นตัว Flip นะครับก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้ครับผมอย่างเช่นผมจะเข้าไปที่ Facebook นี่ กดแบบนี้แล้วเข้าไปกดค้างไว้ครับตรงนี้กดค้างปุ๊บ แล้วก็สามารถกดค้างไว้ครับผมนี่ครับ ครับกดค้างมันก็เป็นการเปิดครับปุ๊บเรียบร้อยแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันอีกหนึ่งอันได้นี่ครับมันก็สามารถใช้งาน2หน้าจอได้แล้วก็เวลาตะแคงครับมันก็ฟังก์ชันคือมันดีมากบอกเลยว่าในการลื่นไหลของตัวแอปพลิเคชันในการแบ่งหน้าจอคือมัน smooth มากครับนี่นะครับแบ่งไปแบ่งมาครับผมบอกเลยว่ามันโอเคมากในการใช้งานบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานได้แล้วมันแบบมันเป็นอะไรที่โอเคมากอะในการใช้งานซึ่งพีชอบมากครับมันลื่นไหลแล้วมันก็ smooth มากในการใช้งานกับทั้ง2ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานมาคือ มันโอเคเชื่อมต่อ Wi-Fi เชื่อมต่อบลูทูธนะบอกเลยว่ามันดีจริง ไม่ได้อวยครับแต่ข้อเสียที่พีเจอของ Z Flip อ่ะมันเชื่อมต่อผ่าน Samsung DeX ไม่ได้ตัวนี้เชื่อมต่อผ่านตัว DeX ได้นะครับผมในการใช้งานซึ่งมันเป็น Desktop Mode เนาะแค่เราเสียบตัวหน้าจอมอนิเตอร์ลงไปครับตัวนี้ก็เป็น PC Mode ตัวนี้ไม่มี PC Mode นะครับในการใช้งานในส่วนเรื่องกล้องหน้าก็ไม่ได้แตกต่างกันครับผมในการใช้งานเนาะก็ที่พี่ใช้งานมาก็สมง่ายครับผมในการใช้งานทั้ง2รุ่นนี้อ่ะเอาตรงแล้วแต่คนชอบถ้าใครชอบพกพาง่ายตัว Z Flip 5 บอกเลยว่าตอบโจทย์มากคุณสมบัติข้อดีคือมันเยอะจริงครับในการใช้งานบอกเลยว่าข้อดีที่พี่เจอคือพกพาง่ายหน้าจอด้านนอกก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายมากครับกล้องคือคุณภาพในการปรับ skin tone คือดีจริงอันนี้พี่ขอยืนยันครับสำหรับใครชอบจอใหญ่ดูหนังฟังเพลงชัดๆเสียงดังๆแล้วก็เล่นเกมขยายจอได้ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับบอกเลยว่าเล่นเกมทั้งคู่ครับไม่แตกต่างกันครับ ROV ปรับได้สูงสุดไม่แตกต่างกันครับผมในการใช้งานตัวนี้พี่ทดสอบในการใช้งานแล้วแหละเกมครับบอกเลยว่าทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันครับเล่นเกมครับนี่ให้ดูเลย ROV กับ Genshin Impact ทุกอย่างครับปรับได้เป็นสูงสุด PUBG Mobile Free Fire Max ปรับได้เป็นสูงสุดเหมือนกันหายห่วงครับระบายความร้อนคือดีมาก บอกเลยว่าความร้อนคือดีจริงครับ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้นะครับพีขอรีวิวนะครับผมในการเปรียบเทียบเพียงเท่านี้อยู่ที่คนชอบครับถ้าใครชอบจอใหญ่ในการใช้งานแบบสะใจไป C45 ใครชอบจอเล็กแบบพีครับผมพีชอบจอเล็กพีก็ไป Z Flip 5ครับผมแค่นั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ